มากินเขา่าพี่น้องเปิ่งปลาไซเมนเป,ป็นตาแสบบเป็นปลาไซมอนได้ไหมเนี่กินเขา่ากับปลาไซมอนน้ำแจวแจวบร,ริเพณแจวบกเด็นน้ำจิ้มมันกับพักนะพี่น้องเนาะกินพักพกักกับ เราดกนน่บ um, ุาเดกีขาแต่สาวกินแต่แต่ตงมีแต่สาวลมาตัมาเอเลยกินขาวแล้วอยากขาแล้วพี่น้องกินนันปลาัอนกปลากินปลาชามอนเนี่เป็นซีมุ chạy chưa chạy vô chạy Ừ chạy vô chạy vô chạy bên chạy ở chạy vô bên vô chạy vô chạy vô chạy chạy เปียกเสร็จกินน้ำหอมมๆก,กินน้ำได้พี่น้องตอนเมื่อไงถือมาเป็นภายหนึ่งคนละแต่ว่าเอามาเปียกเพียงแตน้อยอ<ำ>้ามันนะจ๊ะ เ้อคุณพักกับนกินกับบอกอน้ำจิบมันะบ,บุกกะกินนิบพี่น้องร้ายคนไหนมาขึ้นนิบเนี่ยก็มากนะ ช่วยก็พอละต่นกิน ม่ดีดีเหปา้านะที่จะม,มากินดีกว่ามักชุบอนะ่ะ กินข้าวน้ำกัน,นพี่นาลเราชื่มูชุ่มข้นมาก,กินน้ำกันเ้อแช่จนเปลี่ยน,นกินนีดพียงก็กินหรอกหมัก จีมันคือจีนปลากระป๋องเนาะสาวเนาะที่ฉีดปลากระป๋องนี่ก็แรงพี่น้องเวิดเพื่อนกินเขาหมาหมากับเขาเต่เา อากาศ้างนองจะเมื่อจะหน่อยพี่น้องจะเป็นพนเป็นพนเป็นนมพ่อเจ้าจะกินเบ็ดอันประสา อันดุกสาวส้อมากับบริพิณกินนี่สิกินเนาะปลางามากชิน้ำงามพีเนาะเศร้าปลาดอนส่วนหนึ่งใจพันถืดพี่น้องเนาะก่แตกงกลกล

น e ัำมกก็จิตนังนังปลาชายมันนุ่มทีนี หนได้สิบเกดนนลูกสาวสื่อหมงควรคิจจะมาอิดองนิดจะมาัดาวพอแม่หนเอยงแมซื <ice> ้อเอาสลักมาทาใหม่ Tụi cua vừa đi kiếm nấm rồi mình vừa đi kiếm lẹo ra Kiếm cột dạo Mình kiếm cột mèo Xẹp chứ ตับจะมันหนึบๆเสียฉีดมันนัวดีมัน,มนกินปลาฉีดช,ชอบก,กินกินปลาเนี่ย ปลาจคบันไม่ชูกลินหรอกก็จะไม่ชูกลินเนี่ยเพียงเ่คอยหมักมันก็จะกินปลาดิบหมักกินปลาดิบก็เจียวเจยๆชูซี ยังบ่มมากกินยังัเนี่ยนนะชมมาชุดก่อนตู้นี่แล้วอาถิมนมันแล้วกินบิมมันกินแต่วบวด มาแพ่งมันกะกินเบิร์มนน้อเสียอะนี่ก็สเอือไปอยู่ที่สอมานี่ตัดเอาชงสามเปลี่ยนมามากินนียมาเป็น่ยังอีกร้านเปลี่ยนเนู่มันชื่อมาปินพายหนึ่งเกุเลียนไหน ดดกินมานชุกๆเยินจ้าเป็นข้าวกินดิบเมนอยู่ถ้าเ่ามักกินดิบ chụp dọc chụp một kim Xẹp Chút là Chút ba chút smai dị vên hot bó ba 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 bó ba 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 ตอนน่ะไม่กินเนาะบ่ได้กินน่ะมันก็บ่ได้แล้วเนาะอือตัวน่ม่กินกินกันนำย่อยฝากคนนี้โอเคนะพี่น้องอยู่ดีมีแบุคนเด้อพี่น้องเด้อ นอนดับพันดีอย่าลืมกไดไลค์ดกดแชร์กดติดตามพี่น้องสบายดี